ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดเมตตา สั่งและสอนลูกให้ลูกนั้นได้เดินอยู่ในสิ่งที่ดีงามพระบิดาเจ้า จะไม่ให้เรานั้นทำสิ่งที่ชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดี ขอให้เรานั้นได้เป็นคนที่สัตย์ซื่อ เป็นคนที่ทำสิ่งที่ดีงาม เป็นคนที่ทำแต่สิ่งที่ถูกต้องพระบิดาเจ้า สิ่งใดที่ไม่สมควร สิ่งใดที่ไม่ควรทำ ก็ขอพระองค์ทรงดลจิตดลใจพวกเราทุกคน ให้เรานั้นจะได้เดินอยู่ในทางของพระองค์อย่างดีงามพระบิดาเจ้า ให้เรานั้นเว้นจากการทำชั่วทุกสิ่งทุกอย่างพระบิดาเจ้า เพราะสิ่งที่เราทำไม่ดีนั้น พระองค์นั้นไม่ได้ไม่ได้ประเอ่อไม่ได้โปรดไม่ได้โปรดเลยในสิ่งนั้น พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เรานั้นได้ดำเนินอยู่ในทางของพระองค์ และเราจะไม่หลงเจิ่นไปในทางใดเลย พระบิดาเจ้า ขอให้เราเชื่อและวางใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงโปรดเมตตา และทรงบอกให้เราทำพระบิดาเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาและอวยพรพี่น้องของเราทุกๆคน ให้พี่น้องของเราทุกคนนั้นได้เดินอยู่ในทางของพระองค์พระบิดาเจ้า เพื่อเรานั้นจะได้เดินไปในสิ่งที่ถูกต้องพระบิดาเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์ลูกขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอเชิญหัวข้อต่อไปนะคะ